ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนตัวปุ่ม panel ตัวนี้นะครับผมให้กับเพื่อนๆจริงๆเครื่องลูกค้าเนี่ย จะมีเปลี่ยน 3 อย่างก็คือหัวพิมพ์ ปุ่มกด panel แล้วก็ตัวตลับหมึกนะครับผม เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะทำการรื้อเครื่องแล้วก็ เปลี่ยนให้เพื่อนๆดูนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ขั้นแรกเราก็ต้องเปิดฝาถอดตัวคล็อกออกนะครับ แล้วก็ถอด paper eject น็อต4ตัวนะครับ เอ้ยน็อต3ตัวครับ ขออภัย หลังจากนั้นก็ มันจะมีตัวล็อกอยู่ใต้ฐานเครื่องนี้ครับ ก็คือให้เพื่อนๆ กดตัวล็อก หันไปด้านทางนี้นะครับ หันไปด้านขวา แล้วก็ดันขึ้นมาในลักษณะนี้ หลังจากนั้นก็ให้จับสายแพร แล้วก็ ดึงออกมาตรงๆนะครับ อันนี้เป็นตัว panel เครื่องเนี่ยผมได้ทำการคลีนให้ลูกค้า ไว้แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องรื้ออะไรมาก หลังจากนั้นให้เราจับสายแพรนี้นะครับ แล้วก็ จริงๆตัวพาแนลตัวนี้ปุ่มกดเนี่ยก็คือทางเราจะมีขายนะครับ ถ้ายังไง ลองไปดูราคาในหน้าเว็บไซต์ csstartup ได้นะครับผม ก็หลังจากนั้นก็ให้มาตรงๆอย่างนี้นะครับ นะฮะสายมันจะค่อนข้างสั้นนิดนึงนะครับผมให้ เราพยายามดึงมันออกมาแล้วก็ใส่ ไปในแนวตรงนะครับ แล้วก็เสียบ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ จากนั้นก็ใส่ประกอบเข้ากับที่เดิม แล้วก็ไขน็อตกลับเข้าไปนะครับ ครับแล้วก็ ทำการเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับ เช็คสายนะครับก่อนใส่หัวเข้าไป ว่าไอตัวสายแพนเนี่ยมีตัวไหนบิดงอบ้าง ก็ปรับให้เขาตรงๆนะครับ ก็เสียบเข้าไป ใส่น็อต ใส่ตลับหมึก ใส่ paper eject ปิดฝา เสียบสาย เปิดเครื่อง รีเช็คปุ่มอีกทีนึงครับว่าปุ่มเนี่ยสามารถกดได้ทุกปุ่มหรือเปล่า โอเค หลังจากรีเช็คเรียบร้อย ครับเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับผมขอบคุณมากเลยครับ